เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้ ไม่ใช่แค่ตำนานพื้นบ้านที่เล่าสืบต่อกันมา แต่เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเพื่อนนักเดินป่ากลุ่มหนึ่ง ที่ออกเดินทางไปยังผืนป่าอันลึกลับ และเปลี่ยนไปด้วยมนต์ขลังแห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน ป่าที่ชาวบ้านขนานนามว่า ดอยหมอกคำ หลายคนอาจจะรู้จักน่านในฐานะเมืองแห่งขุนเขา และวัฒนธรรมอันงดงามแห่งหนึ่ง แต่เบื้องลึกเบื้องหลังความสงบนั้น ยังมีเรื่องเล่าและตำนานที่ถูกซ่อนเร้นอยู่ในผืนป่าอันกว้างใหญ่ เรื่องราวที่ว่าด้วยอาถรรพ์คำสาปและสิ่งเร้นลับที่เฝ้ารอคอยผู้ที่ล่วงล้ำเข้าไปในอาณาเขตของพวกมัน กลุ่มนักเดินป่ากลุ่มนี้ประกอบด้วย นนท์ชายหนุ่มผู้มากประสบการณ์ เป็นหัวหน้าทีมที่ใจเย็นและรอบคอบ พล ช่างภาพประจำกลุ่ม ผู้มักมองโลกด้วยหลักเหตุผลและวิทยาศาสตร์เสมอ เกต หญิงสาวผู้เปลี่ยนไปด้วยความกระตือรือร้น และมักจะศึกษาตำนานพื้นถิ่นของแต่ละที่ก่อนออกเดินทาง และแดน น้องชายของเกต ผู้มีนิสัยรักการผจญภัย และชอบลองของใหม่ๆเสมอ จุดประสงค์ของการเดินทางครั้งนี้คือการค้นหาน้ำตกที่ยังไม่มีใครเคยไปถึงในส่วนลึกของป่าดอยหมอกคำ ตามแผนที่เก่าแก่ที่เกตได้มาจากชาวบ้านคนหนึ่ง แผนที่นั้นเขียนด้วยมือ และดูคล้ายกับถูกวาดขึ้นมานานมากแล้วด้วยลายเส้นที่สลับซับซ้อนและสัญลักษณ์ที่แปลกตา นนท์นายแน่ใจนะว่าเรามาถูกทางแล้ว พลพูดขึ้น ขณะที่ใช้มีดพร้าฟันกิ่งไม้รกทึบออกไปเบื้องหน้า เหงื่อไหลซึมไปทั่วใบหน้าของเขา นนท์กางแผนที่เก่าคร่ำคร่าในมือสลับกับมองไปยังเข็มทิศ ตามแผนที่มันบอกว่าอีกไม่ไกลแล้วพล เราน่าจะเจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเล่าถึง แล้วจากตรงนั้นก็น่าจะถึงน้ำตก ฉันละหวังว่าน้ำตกนี้จะคุ้มกับความเหนื่อยยากที่เราเผชิญนะ แดนบ่นอุบ แต่แววตายังคงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เกตเดินอยู่รั้งท้าย เธอเงียบผิดปกติ ปกติแล้วเธอจะเป็นคนที่มีชีวิตชีวาที่สุด แต่ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเท้าเข้าสู่ป่าดอยหมอกคำ เธอกลับเงียบขรึมและดูครุ่นคิดตลอดเวลา มีอะไรหรือเปล่าเกต นนท์หันไปถามเมื่อสังเกตเห็นอาการผิดปกติ เกตส่ายหน้าช้าๆ ไม่รู้สิพี่นนท์ ฉันแค่รู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่เข้ามาในป่านี้ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังมองเราอยู่ตลอดเวลา พลหัวเราะเบาๆ โอ้ยเกต เธอจะคิดมากไปทำไม ป่าก็คือป่านั่นแหละน่าจะมีก็แค่สัตว์ป่ากับแมลงนี่แหละ แต่ฉันได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้านคนนั้นก่อนที่เราจะเข้ามา เขาบอกว่าดอยหมอกคำไม่ใช่ป่าธรรมดา เขาบอกว่าที่นี่มีเจ้าป่าที่คอยดูแล และถ้าใครก็ตามเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือไม่ให้ความเคารพ อาจจะไม่สามารถกลับออกมาได้อีกเลย คำพูดของเกตทำให้ทุกคนเงียบไปชั่วขณะ บรรยากาศรอบข้างที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเสียดสีของใบไม้และเสียงนก ได้ถูกแทนที่ด้วยความเงียบงันที่น่าขนลุก เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบที่ยากจะจับต้อง ตกเย็น พวกเขาตั้งแคมป์ริมลำธารเล็กๆ ที่ไหลเอื่อยๆ เสียงน้ำกระทบก้อนหินฟังดูปลอบโยน แต่ก็มีเสียงแปลกๆ แฝงเข้ามาในบางครั้ง เสียงเหมือนใครบางคนกำลังเดินย่ำใบไม้แห้งอยู่ห่างๆ แต่เมื่อนนท์และพลลองส่องไฟฉายไปรอบๆ ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ฉันว่าพวกเราคงจะหูแว่วไปเองแหละ พลพูดขณะที่กำลังก่อกองไฟ แต่เกตกลับนั่งเหม่อมองไปในความมืดที่โอบล้อมแคมป์ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวล พี่พล ลองสังเกตดูสิคะ ต้นไม้รอบๆนี้มันดูแปลกๆ ทุกคนมองตามสายตาของเกต ต้นไม้โดยรอบดูเหมือนต้นไม้ทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้มันแปลกคือรูปร่างของกิ่งก้านที่บิดงอผิดธรรมชาติ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยจับมันให้โค้งอ่อนไปในทิศทางที่ไม่ควรจะเป็น เงาของมันที่ทอดยาวจากแสงไฟ ดูเหมือนจะเต้นระบำอย่างช้าๆ และน่าขนลุก กลางดึก แดนตื่นขึ้นมาด้วยความกระหาย เขาคลานออกจากเต็นท์เพื่อไปหยิบน้ำดื่ม แต่ขณะที่กำลังจะเดินกลับเข้าเต็นท์เขาก็กลับเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ท่ามกลางหมู่ไม้ ห่างจากแคมป์ไปไม่ไกลนัก ชายคนนั้นสวมเสื้อผ้าแบบชาวเขาโบราณ รูปร่างผอมสูงและยืนนิ่งราวกับรูปปั้น นนท์พี่นนท์แดนกระซิบเรียกนนท์เสียงสั่น นนท์ตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงีย มีอะไรแดน นั่นมันอะไร แดนชี้ไปทางทิศทางที่ชายคนนั้นยืนอยู่ แต่นนท์มองไปก็ไม่พบสิ่งใดนอกจากความมืดทึบ ไม่มีอะไรนี่แดน นายคงจะโดนฝันไปแหละ นนท์บอกพลางดึงแดนกลับเข้ามาในเต็นท์ แต่ในใจของนนท์เองก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขาเชื่อว่าแดนไม่ได้โกหก แต่เขาไม่ต้องการให้เพื่อนคนอื่นๆ ต้องตกใจกลัวไปมากกว่านี้ เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาออกเดินทางต่อ ลึกเข้าไปในป่า บรรยากาศยิ่งหนาวเย็นและชื้นแฉะมากขึ้นเรื่อยๆ หมอกลงจัดจนมองเห็นทางไม่ชัดเจน พวกเขาเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมด้วยมอสและเฟิร์น ดูราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยืนนิ่งมานับพันปี
จู่ๆแดนก็หยุดชะงัก เขามองไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่มีลำต้นขนาดมหึมา แตกต่างจากต้นอื่นๆโดยรอบ ที่โคนต้นมีหินก้อนใหญ่ประดับอยู่ คล้ายแท่นบูชา และมีพวงมาลัยดอกไม้แห้งๆ วางอยู่รอบๆ นี่ไง ตามแผนที่บอกว่ามันคือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำเราไปสู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แดนพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เขามักจะเป็นคนที่ตื่นเต้นกับสิ่งลึกลับอยู่เสมอ แต่ดูสิ มันมีร่องรอยการบูชาด้วยนะเกต เกตพูดพร้อมกับเดินเข้าไปใกล้ อาจจะเป็นของชาวบ้านที่เชื่อในเรื่องเจ้าป่า นนท์มองสำรวจรอบๆต้นไม้ ระวังตัวไว้ด้วยนะเกต อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มาก พลหยิบกล้องออกมาถ่ายรูปต้นไม้และแท่นบูชา น่าสนใจดีนะ อาจจะเป็นร่องรอยของอารยธรรมโบราณอะไรสักอย่าง ขณะที่พลกำลังถ่ายภาพอยู่นั้น แดนกลับเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ใหญ่ เขาใช้มือสัมผัสเปลือกไม้ที่ปกคลุมด้วยมอสอย่างช้าๆ ทันใดนั้น เสียงลมก็พัดหอบใหญ่ขึ้นมาอย่างกระทันหัน หมอกที่เคยลอยเอื่อยๆ กลับพัดวนอย่างรุนแรงจนมองไม่เห็นสิ่งใด รอบตัวดูเหมือนจะมีเสียงกระซิบกระซาบที่มาจากทุกทิศทาง เสียงนั้นฟังดูเหมือนกำลังเรียกชื่อใครบางคน แดน ถอยออกมา เกตร้องบอกด้วยความตกใจ แต่แดนไม่สนใจ เขายังคงยืนนิ่งอยู่หน้าต้นไม้ใหญ่ แขนของเขาค่อยๆ ยกขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนถูกดึงดูดด้วยพลังงานบางอย่าง แววตาของเขาดูว่างเปล่าและเหม่อลอย แดน นายได้ยินใช่ไหม นนท์พยายามวิ่งเข้าไปหา แต่หมอกที่หนาจัดทำให้เขามองไม่เห็นอะไรเลย แดน พลตะโกนเรียก แต่เสียงของเขาเหมือนจะถูกกลืนหายไปกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ วินาทีต่อมา เสียงกรีดร้องของแดนก็ดังขึ้นสั้นๆ ก่อนจะเงียบหายไปอย่างกระทันหัน ความเงียบที่เข้ามาแทนที่นั้น น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเสียงใดอีก หมอกค่อยๆ จางลงช้าๆ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ทุกคนถึงกับเข่าอ่อน แดนหายไปแล้ว ไม่มีร่องรอยใด ๆ เหลืออยู่ นอกจากรอยเท้าของเขาที่หยุดอยู่ตรงหน้าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ และผ้าพันคอสีแดงของเขาที่ตกอยู่บนพื้นหินหน้าแท่นบูชา ไม่ จริง แดน เกตกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจและเสียใจ เธอรีบวิ่งเข้าไปที่โคนต้นไม้ใหญ่ทันที นนท์และพลรีบตามไป พวกเขาค้นหาไปรอบๆต้นไม้ พยายามมองหาแม้กระทั่งรอยขีดข่วนเล็กๆ หรือกิ่งไม้ที่หัก แต่ก็ไม่พบสิ่งใดเลย ราวกับว่าแดนไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน แดนไปไหน แดนอยู่ไหน เกตร่ำไห้ ก้มหน้าลงมองผ้าพันคอของน้องชายด้วยความรู้สึกผิด ใจเย็นก่อนเกต เราต้องตั้งสติ นนท์พูดเสียงแข็ง เขาพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ให้แตกสลายไปตามสถานการณ์ เราต้องหาแดนให้เจอ พวกเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการค้นหา ผลใช้กล้องถ่ายรอบๆ เพื่อดูว่ามีเงาหรือร่องรอยอะไรที่ตาเปล่ามองไม่เห็นหรือไม่ นนท์เดินวนเวียนรอบต้นไม้ พยายามจับสังเกตสิ่งผิดปกติ เกตเรียกชื่อแดนซ้ำๆจนเสียงแหบแห้ง แต่ก็ไร้ผล ดอยหมอกคำเงียบสงัดราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอยู่เลย เว้นเสียแต่เสียงกระซิบที่ยังคงแว่วมาเป็นบางครั้ง เมื่อความมืดเริ่มเคลือบคลานเข้ามาอีกครั้ง นนท์ตัดสินใจว่าพวกเขาไม่สามารถอยู่ในป่านี้ได้อีกต่อไป การอยู่ต่อมีแต่จะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อนที่ฟ้าจะมืดกว่านี้ นนท์พูด แล้วเราจะไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน เกตไม่ยอม เธออยากจะอยู่ต่อเพื่อตามหาแดน แต่ใบหน้าของนนท์เต็มไปด้วยความเด็ดขาดทำให้เธอรู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
การเดินทางกลับออกมานั้นยากลำบากยิ่งกว่าขามาหลายเท่า ทางที่พวกเขาเคยจำได้กลับดูแปลกตาไปหมด ต้นไม้ที่เคยเป็นจุดสังเกตดูเหมือนจะเคลื่อนย้ายที่ ลำธารที่ไหลเอื่อยๆ กลับดูไม่มีจุดสิ้นสุด เข็มทิศของนนท์หมุนวนอย่างบ้าคลั่ง ไม่ยอมชี้ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง พี่นนท์ทางนี้ไม่ใช่ทางที่เรามานี่นา เกตพูดขึ้นเมื่อเธอจำต้นไม้ต้นหนึ่งไม่ได้ ฉันรู้เกต แต่มันเหมือนกับว่าป่ากำลังหลอกเรา เหมือนมันไม่อยากให้เรากลับออกไป พลเองก็เริ่มตื่นตระหนก สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฉันได้ยินเสียง เสียงอะไรพล เสียงหัวเราะ เหมือนมีใครกำลังหัวเราะเยาะเราอยู่รอบๆ พลพูดเสียงสั่น ทุกคนเงียบ พยายามตั้งใจฟัง และก็ได้ยินจริงๆ เสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ดังมาจากความมืดมิดรอบตัว ฟังดูเหมือนเสียงของเด็กๆหลายคน หัวเราะคิกคักอย่างสนุกสนาน แต่ในความสนุกนั้นกลับแฝงไว้ด้วยความเหี้ยมโหดและเย็นเยือก พวกเขาวิ่ง หนีออกจากป่าอย่างไม่คิดชีวิต ใบไม้ กิ่งไม้เกี่ยวเสื้อผ้าจนขาด ร่างกายอ่อนล้าจนแทบหมดแรง แต่ความกลัวที่อยู่ในใจผลักดันให้พวกเขาต้องไปต่อ จนกระทั่งเมื่อแสงอาทิตย์อ่อนๆเริ่มสาดส่องผ่านแนวป่า พวกเขาก็เห็นทางลูกรังและไร่นาอยู่ลิบๆข้างหน้า ภาพของโลกภายนอกทำให้พวกเขารู้สึกโล่งใจจนแทบจะร้องไห้ออกมา เมื่อถึงหมู่บ้าน พวกเขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟัง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมา คือสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสารและถอนหายใจยาวนาน พวกเอ็งไปลบหลู่เจ้าป่าเข้าแล้ว ชายชราคนหนึ่งพูดขึ้น น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า ที่นั่นน่ะ มันไม่ใช่แค่ป่า แต่มันคือที่สิงสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลดินแดนนี้มาตั้งแต่บรรพกาล ใครที่เข้าไปโดยไม่มีความบริสุทธิ์ใจ หรือล่วงเกินแม้แต่นิดเดียว ก็อาจจะต้องอยู่เป็นส่วนหนึ่งของป่าไปตลอดกาล แล้วแดนล่ะคะ เขาจะเป็นยังไงบ้าง เกตถามด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง ชายชราส่ายหน้าช้าๆ เจ้าป่ามักจะเลือกคนที่ถูกใจให้ไปอยู่รับใช้ดูแลอาณาเขตของท่าน บางคนก็กลายเป็นต้นไม้ บางคนก็กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน คอยปกป้องป่าจากผู้บุกรุก คำพูดของชายชราทำให้หัวใจของเกตปวดร้าว พวกเขาพยายามขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย แต่การค้นหาในป่าดอยหมอกคำนั้นก็ไร้ผล ไม่พบร่องรอยของแดนเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง นนท์พล และเกต กลับมาจากการเดินทางครั้งนั้นด้วยบาดแผลทั้งทางกายและทางใจ พวกเขาไม่เคยพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าดอยหมอกคำอีกเลย แต่สายตาของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความกลัวที่ยากจะลบเลือน เกตยังคงเก็บผ้าพันคอสีแดงของแดนไว้เสมอ เพื่อเตือนใจถึงน้องชายที่หายไป ป่าดอยหมอกคำยังคงยืนตระหง่านอยู่บนเทือกเขาในจังหวัดน่าน มันยังคงรักษาความลับและเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ ภายใต้ผืนป่าอันเขียวชอุ่ม ใครจะรู้ว่าแท้จริงแล้ว แดนยังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่ หรือว่าเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าแห่งนั้นไปแล้ว กลายเป็นวิญญาณแห่งดอยหมอกคำที่เฝ้ารอคอยผู้มาเยือนคนต่อไป เรื่องราวของดอยหมอกคำสอนให้เรารู้ว่า ธรรมชาติไม่ใช่แค่สถานที่ที่เราจะเข้าไปแสวงหาความสุข หรือความท้าทายตามอำเภอใจ แต่คืออาณาจักรที่มีกฎเกณฑ์และพลังเร้นลับของตัวเอง การที่เราจะก้าวเข้าไปในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ จึงควรทำด้วยความเคารพ ความถ่อมตน และความเข้าใจในสิ่งที่เราไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าคือตำนานหรือเรื่องเล่าปรัมปรา อาจเป็นความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่รอวันเปิดเผยอยู่ในป่าลึก ป่าที่พร้อมจะกลืนกินทุกชีวิตที่บังอาจล่วงล้ำโดยไม่ได้รับอนุญาต